สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ที่เดิมเช่นเคยนะฮะ King and King สองรุ่นนี้ครับโดนใจหลายๆท่านอยู่แล้วแน่นอนและเอามานำเสนอในราคาประหยัดเหมือนเดิมนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยตัวรถกระบะตอนเดียวครับให้อันพูดย่ำเชิงแบบง่ายๆใช้เงินออกรถ หกพัน บาท ฟรีล้อแม็ก ฟรีล้อกระทะผ่าฟรียาง เอ็กซ์ ซี ดี ฟรีใส่ตู้ฟรีใส่คอก ฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มในเชิงพาณิชย์เพราะนั้นทุกอย่างครับทำถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียหรือไปทำเวลาอะไรให้มันเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ สองรุ่นนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อนได้ก่อนสินค้ามีจำนวนจำกัดและเป็นสียอดฮิตยอดนิยมแน่นอนเรามาเริ่มกันด้วยแบรนด์หล่อกันก่อนเลยครับนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry ครับสีเทาดำเมทัลลิกออกห้างป้ายแดงเพิ่มตังค์ เจ็ดพัน บาทเราขายถูกกว่าราคาป้ายแดงครึ่งต่อครึ่ง เพราะนั้นครับมันไม่ใช่แค่ตัวรถเปล่าอย่างเดียวมันเป็นตัวรถที่พร้อมใช้งาน ดูสีสภาพโดยรวมด้านโครงด้านข้างทุกอย่างนะฮะและก็ตู้เป็นมือหนึ่งติดตั้งให้ใหม่แม็กซี่วงจัดทรงตัวรถหรือจะเอาตัวด้านหลังเสริมแหนบและใส่ล้อกระทะผ่ายางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี อันสามารถจัดให้ตามความประสงค์ได้เลยที่เราไม่ต้องไปบนบานหรือว่าขอให้ฟ้าดินช่วยประทานให้ไม่ต้องครับ ตรงนี้ส่วนตัวอันล้วนๆนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกในอีกอย่างหนึ่ง เราจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูระหว่างในเรื่องตัวออปชั่นนั่นคือตัวด้านในเราลองดูตรงนี้กันหน่อยครับเราจะดูสภาพด้านคันสำหรับรีโวนี้และเราจะย้ายไป วี เอส หรือว่าไปไฟสำหรับตัว อี ซู อีกทีหนึ่ง ออปชั่นตอนนี้ถ้าเกิดนับกันตามหลักๆนะฮะรีโวถือว่าเป็นอีกตัวรุ่นหนึ่งที่ติดตลาดสำหรับตัวรถกระบะแบรนด์หลัก ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Airbag สามใบ จอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ที่เสียบ ยู เอส บี และเกียร์เป็นแบบ หก สปีดนะฮะส่วนอย่างตัวบงตัวเบาะอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยอันนี้เราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วอันขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันเน้นในเรื่องตัวออปชั่นดีกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้ที่อันได้เอามาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมนั้นในเรื่องตัวการ service ครับ ในเรื่องตัวการ maintenance มันสามารถทำได้ง่ายเลยโดยที่เราไม่ต้องไปพึงกังวลกับตัวอะไหล่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่าเป็นการแก้ไขหรือว่าซ่อมก็สามารถทำได้ตามร้านทั่วไป อีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้ถือว่าเป็นตัวอีกหนึ่งจุดเด็ดและก็สำคัญมากๆ warranty เนี่ยถามว่ามีให้ไหมอันมีให้แน่นอนอยู่แล้วนั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีแต่ไม่วายสิ้นครับ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆห้าปี หนึ่งแสนโลพี่ทุกท่านฮะลองคิดกันแบบเล่นๆดูว่ามันเยอะไหมในระยะเวลาห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคันนี้จะเป็นตัวปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นเนี่ยอายุตัวรถจะเท่ากับว่ารถเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น นี่คือคันแรกครับเดี๋ยวราคาเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งในคลิปนี้อาจมีส่วนลดให้ สองหมื่น ด้วยแต่จะเป็นคันนั้นหรือจะเป็นคันนี้มารอติดตามดูกันได้ต่อมาครับสำหรับเจ้าฝั่งทางด้านนี้กันบ้าง ไม่แคล้วไม่แล้วพลาดส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเป็น king queen king queen jack แต่ตรงนี้คือไม่ต้องเลยครับเอา king กับ king อย่างเดียวไม่มี king queen ไม่มี king jack เราจะเอาแค่ king กับ king เท่านั้นนะครับสีเทาดำ metallic ฮะ ตัวสีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดูอย่างตัวด้านทรงด้านหน้าเนี่ยโหตัวนี้วัยรุ่นจะเป็นอะไรที่ชอบมาก confirm เลยนะฮะ ชอบและกรี๊ดกราดกันมากเลย ไม่ต้องไปหวังกับอะไรในภายภาคหน้าให้มันเยอะครับเหมือนเดิมอันไม่ได้ขายแค่ตัวรถเปล่านี่คือตัวรถที่มันเต็มทั้งหมดแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้าง แม็กคู่หน้ามีให้แต่ยางแตกต่างกันเห็นไหมครับตัวเมื่อกี้จะเป็นสองหกห้า สี่สิบคู่หน้าแต่ข้างหลังจะเป็นสองห้าห้า ห้าสิบคันนี้ด้านหน้าจะเป็นสองห้าห้า ห้าสิบ เป็นตัว เก้าจุดห้า ก็คือจะเป็นตัวยางแก้มหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันแต่ว่าเป็นสิบครึ่งสองห้าห้า ห้าสิบนะฮะตู้สองเมตรยี่สิบพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย มันมีตรงไหนที่ยังเป็นส่วนเกินครับมันมีตรงไหนที่ยังขาดไปกับตัวรถเดิมๆทั้งสองคันนี้ไม่เคยมีการ remap ไม่เคยมีการอุด อี จี อาร์ เพราะนั้นนี่ลองคอมเมนต์บอกอันเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ว่าสิ่งใด ที่มันยังไม่พอกับพี่ๆทุกท่านในการใช้งาน ขอให้บอกครับเดี๋ยวจัดให้ตัดหมอกไหมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมคุยกันได้ของพวกนี้คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวภายใน อีซู ทางด้านฝั่งนี้กันบ้างครับ เมื่อกี้เราดูตัวรีโวไปแล้วนะฮะวัดกันในเรื่องตัวออปชั่นไปเลย ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการเอาตัวรถสองแบรนด์มาไฟกัน นะฮะไฟกันแบบเห็นๆเลยถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยอีซูเนี่ยภายในเนี่ยแอร์แบ็กก็จะมีสองใบ สามใบไม่มีนะครับ เครื่องเล่นหรือตัวมัลติมีเดียก็จะเป็นตัววิทยุ เอ็ม พี สาม แบบสองดินธรรมดาเกียร์ก็จะเป็นแบบหก speed นี่คือความแตกต่างสำหรับตัวอย่างด้านในครับ เป็นแบบนี้เลย เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าแบบ ตาสีตาสาทั่วไปมองกัน หรือว่าดูแบบคนที่ไม่รู้เรื่องตัวรถดูกัน เราก็จะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยโอ้โหรีโวออปชั่นมันแน่นกว่านี่หว่า เพราะนั้นคราวนี้ขึ้นอยู่กับตัวรูปทรงแล้วครับแล้วก็ในเรื่องตัวราคาแล้ว ถ้าเกิดเราดูอย่างคันเนี่ยมันจะด้อยกว่ารีโว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน้ารถกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดในอีกหนึ่งจุดในเรื่องตัวการเปรียบเทียบสำหรับตัวรถรุ่นใหม่สองรุ่นนี้อันขออนุญาตนะ เปิดฝากระโปรงตัวอีซูคันนี้ให้กับผู้ลูกค้าได้ดู ตัวเครื่องเดิมๆครับแห้งๆ เอ บี เอส มีมาให้แล้ว มีตัวลมดูดเข้ากรองอากาศอีกทีหนึ่ง รหัสเครื่องเป็น อาร์ แซด สี่ อี คันนี้มีการใส่ท่อแต่งมาครับแต่ไม่ได้ลั่นจนน่าเกลียดหรือว่าไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ไปพาตัวรถไปเล่นลิเก นี่คือความสวยงามที่เขาได้มีการเพิ่มเติมหรือเพิ่มในเรื่องของการ เพิ่มในเรื่องของตัวการขับให้มันสนุกมากขึ้น นี่คือสำหรับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ อาร์ แซด สี่ อี คราวนี้ฝั่งของตัว สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เอ บี เอส เทียบกันมี แต่สำหรับอย่างใน ซี ซี ครับ หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสี่ เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้เลย ถ้าเกิดเลือกที่อยากจะให้มันประหยัดน้ำมัน มันก็ต้องหันเหมาทางตัว หนึ่งจุดเก้า นี่เป็นทางเลือกที่หลายๆท่านตัดสินใจกันได้ง่าย ส่วนสำหรับอย่างบางคนที่รักในตัวแบรนด์หลัก และเล่นมาตั้งแต่โจโฉมก่อนหน้านี้แล้ว ก็ต้องขอแนะนำเป็นตัวนี้ สายเขา ถูกใจ เพราะว่าถ้าเกิดเรานับกันตามจริง ตัวแรงกระชากรีโวมันอาจจะเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดลงใต้ อีซูรักเลย อยู่ในใจเป็นระดับแรกเลย เพราะฉะนั้นทั้งสองคันนี้ครับ มันมีความแตกต่าง มันมีสิ่งที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตามจุดไหนจุดไหน จะไม่ว่าจะเยอะหรือว่าน้อย แต่ในสิ่งสุดท้ายครับ มันจะเท่ากับสมการว่าสองรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่น่าใช้ตลอดกาลอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่มีทางที่เราจะ มอบ เพราะนั้นไม่มีทางที่รถสองรุ่นนี้จะไม่น่าใช้ คราวนี้ครับ ถ้าเกิดอย่างตัวรีโว ที่เราดูมา warranty ศูนย์เหลือเต็มๆรถปีเดียว คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ย้ำนะฮะว่า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้ครับ เราอาจจะเห็นภายในด้อยกว่าของรีโว ไม่เป็นไรฮะ อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเราดูกันด้วยแบบตาสีตาสาเนี่ยคนก็จะมีเกิดความน้อยใจแล้วว่าอันนี้ออปชั่นมันอาจจะด้อยกว่า งั้นเอางี้แล้วกันครับอันจะทดแทนในส่วนที่มันด้อยออกไปให้ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าเกิดเรามองว่ามันด้อยไม่เป็นไรครับอันลดให้ สองหมื่น บาท เพราะนั้นเนี่ยมันจะเหลือราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สองคันนี้ครับใช้เงินออกรถ หกพัน แม็กมีตู้มี ฟรีล้อกระทะฟรียาง เอ็กซ์ ซี ดี ฟรีจัดทรงตัวรถฟรีเสริมแหนบ ฟรีใส่ตู้ฟรีใส่คอกฟรีจดทะเบียนลงเล่ม อย่างที่บอกครับนะอย่างตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัด ใครมาใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเพราะนั้นเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถเอกสารในการออกรถหรือหลังเพิ่มเติมจากจบคลิปวิดีโอนี้ได้เลยส่วนถ้าเกิดอยากดูคันนี้เป็นคลิปเต็มคันนี้เป็นคลิปเต็มเข้าไปดูหลังจบกับคลิปวิดีโอนี้ได้อันทางคลิปลงไว้ใน channel YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ